กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Mister Tgamer กับเกม Scary Neighbor นะครับ ช่วงนี้เราก็ยังอยู่กันในสถานการณ์โคโรนานะครับ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังอย่าได้เป็นกันนะครับ ก็โดยเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมให้เราเนี่ยเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านคนหนึ่ง แล้วก็ไปทำการกลั่นแกล้งเขา สำหรับตัวเกมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก puzzle ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเราก็เดินเดินตามมันไป จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมนะครับ ผมเคยเล่นไปแล้วเนาะ แล้วก็ถึงด่านที่2แล้วมันก็แหลก วันนี้เรามาต่อกันนะครับ ในเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวล3 Scary Neighbor 2020 คุณจำเป็นที่จะต้องเอาแบตเตอรี่จากห้องลับ ที่นี่คือห้องลับนะครับ สถานที่นี้มีแบตเตอรี่ bathroom นะครับ มันอยู่ใกล้กับ bathroom ใกล้กับ bathroom ใกล้กับห้องน้ำ เราก็จะเริ่มเล่นกันไปเลย อย่าให้เขาเห็น ถ้าเขาเห็นเรามีหวังว่าตายแน่ เก็บแบตเตอรี่มา เขาจะมาไหม โอ้โห เอ้ย ใครมาอยู่แถวๆนี้ คิดว่าข้าโง่หรือยังไง ข้ามีหูนะ เอ๊ะ รู้สึกเขาจะเดินไปทางนั้น เฮ้ย เขาไปไหนอะ เขาไปไหนก็ไม่รู้แล้วล่ะครับ เข้าห้องนี้ จัดการวางของลงไป เข้าไปซี เข้าไปซี ทีนี้ก็วิ่งไปที่อื่น วิ่งไปที่อื่น อ๋อ ไม่ต้องวิ่ง เอ้ย ใครมาทำเปิดน้ำให้ข้า ดีเลย จวนหญิงเหนียวให้เนอะ กำลังอยากลงน้ำ โห แล้วหาน้ำทั้งชุดเลยเหรอเนี่ย ลุงถอดเสื้อก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ ไฟดูด ด่านที่4 เกมนี้ก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ น้องๆ รู้สึกก็จะดูอนุบาลมาก มิสเตอร์ฮัมทรี มิสเตอร์ฮัมที่ ฮัมที คือน่ากลัว เรามีห้อง skeleton ที่เป็นแลบทดลอง เนื่องจากพี่เป็นร้อนในนะก็จะเห็นพี่แบบ เยอะหน่อย Laboratory ห้องปฏิบัติการของมิสเตอร์หำที่ เขากำลังหลับอยู่ <laughs> หลับอยู่ ก็วิ่ง นี่คือห้องอะไรเนี่ย มันเหมือนเป็นห้องที่เป็นผสมเวทมนต์ มีพวกขวดหนังสือ เอา skeleton ของเขามา หำที่กำลังหลับอยู่ หำที่ก็วิ่งเข้าไปในไหน อ๋อ เอามาหลอกเขาเหรอ แป๊บนึงนะ อ๋อ เราต้องไปตรงนี้ ทีนี้ก็ อ๋อ ตีค้อง ไม่ใช่ ทำไงต่อ เราต้องทำยังไง อย่าเพิ่งปิดสิประตู อ๋อ มันมีสแตร์อะไรบางอย่าง เราอาจจะต้องเข้าไปเก็บ ยืนอยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นอีกเหรอเนี่ย ลุงนี่ซื่อบื้อมาก ยังไงอะ เราอาจจะทำอะไรได้เหรอ ไม่มีอะไรนะ งั้นเราอาจจะต้องไปดูห้องอื่นไหม วาง skeleton ใน bedroom 2เนี่ย bedroom 2อันนี้ห้องน้ำไม่เกี่ยว นี่เป็นห้องที่เป็นโต๊ะสนุกเกอร์ เอ้า แล้วมันต้องทำอะไรอีกอะ ตอนนี้เราก็วางแล้วไม่ใช่หรอไง อ๋อ แล้วก็วิ่งหนีเขา กระดูกเต้นรำ มันก็ไม่คิดจะหาต้นตอเลยนะครับว่าแบบกระดูกเต้นรำได้ยังไงนะครับ <coughs> รู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยน่ากลัวแล้ว รู้สึกว่าเราเนี่ยจะน่ากลัวนะครับ เข้าไปทำร้ายเขา อะไรเนี่ย ครีม from bathroom 1 นะครับ เข้าไปในห้องนอนนี้ เพื่อปล้น กับ อ๋อ แล้วทีนี้เราก็จะต้อง ไปทำไม บาทรูมห้องน้ำเพื่อ ให้เขาสระผมเหรอ หรือว่ายังไง อ๋อไป เว้นว่าวิ่งเข้าไป อ๋อเขาอยู่ห้องสนุก จังหวะกำลังดี เราถูกเขาจับได้อะ นะ เฮ้ยตอนนี้เขาไปอยู่ไหนอะ ทำอะไรอะ ไว้นี่เหรอ อ๋อ แล้วตอนนี้ก็วิ่งหนีเขาใช่ไหม ล้างมือดีกว่าเราต้องล้างมือบ่อยๆช่วงนี้เป็นโคโรนา แล้วทำไมเขา <coughs> เฮ้ยเขาเป็นอะไรอะ อะ เฮ้ยคือเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย ชักจะงงกับลุงแล้วนะครับ ถัดไป มีกี่ด่านเนี่ยไม่เยอะมากนะครับ puzzle ก็ถือว่าไม่ได้ยากมาก แต่ว่ารู้สึกลุงจะ bug หน่อยนะครับ มิสเตอร์หำถี่ มีสเก็ตบอร์ด ข้ามเราลองเล่นดู มิสเตอร์หำถี่ เฮ้ยเขาเดินออกมา กลับแล้วครับ เราต้องเข้าไปแอบห้องแน่เลย เราต้องมาแอบเขาในห้องนี้ก่อน นี่คือ bedroom 1ใช่ไหม พอเขาผ่าน bedroom 1เราจะรีบเดินออกไปเลยนะครับ รอเขามาใหม่ก่อน มาลุง คือเราต้องเร็วมากนะ ไม่งั้นไม่ทัน เขาเดินไปเราเดินออกนะครับ ใจเย็นนะครับ มิสเตอร์หำถี่ มิสเตอร์หำถี่ เฮ้ย เอาไปไหนอะ เอาไปไหนอะ เกมก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเขามาทางไหนเนี่ย วิ่ง วิ่งดีครับ เข้าไป เข้าไป อันนี้คือ ตอนนี้ต้องวิ่งหนีเขา เขายังไงล่ะ ไหนเล่นสเก็ตบอร์ดหน่อยแส ไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันดีกว่า สเก็ตบอร์ดที่ฉันรัก <laughs> ไถมันตรงนี้แหละ เอาทำไมไม่ไปวะเนี่ย ก้นขมำกับพื้นครับผม เจ็บตัวแล้วกัน ด่านต่อไป ด่านที่7รู้สึกว่าเกมมันดู อนุบาลมาก ก็ท่านผู้ชม ก็ต้องกด ไลค์ให้ผม มิสเตอร์หำถี่กินเค้ก อ้าวเจ้าเหมียวน้อย ทำไมเจ้ามาอยู่เนี่ย วางแมวลงในบาธรูมวัน เดินไปให้สุดสิครับ รู้สึกว่าจะเป็นขวดพริกไทยหรือเปล่า เป็นขวดพริกไทย เฮ้ยอย่าเปิด อย่าเปิด เขาไปไหนเนี่ย วิ่ง วิ่งเข้าไป ให้ไว วิ่งเข้าไป อันนี้คือ เราจะต้องมาตอนนี้ แต่ตอนนี้หนีเขาไปให้ไกล ที่สุด มันคืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นวงกลมอะไรสักอย่าง อ๋อเค้ก เค้กที่น่ากิน มันเกิดอะไรขึ้น รู้สึกเราจะไม่เคยโดนเขาทำอะไรเราเลยนะครับ เขาทำอะไรเราแค่หนึ่งครั้ง เราไปแกล้งเขาซะเยอะเลย ไม่รู้แล้วว่าใครจะชั่วนะครับ ด่านที่8 Scary Neighbor ไม่เจอหางที่ชอคำ เอาเป็นว่าเราเริ่มเลย อันนี้คือแจกกัน วางมันมาในลิฟต์บารี่เหรอ เขาจะเดินมาตรงนี้ไหมเนี่ย เขาเดินไปไหนวะเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเขาเดินผ่านหน้าห้องประธานนี้จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เขาเริ่มมีการเดินสำรวจที่มากขึ้นนะครับ เฮ้ย ไม่เห็น ไม่เห็น You see me เอาเป็นว่าเราจะรีบวิ่งเข้าไปเพื่อฝ่าเข้าไปในดงป่านี่ แล้วเราก็จะเอาแจกันใส่เหยื่อนี้มา เตรียมออกจากห้อง เอามันวางลงบนนี้ ตอนนี้วิ่งหนีเขาแค่นั้นเองเหรอ จะหนีไปไหนแล้วเนี่ย แจกันพริกไทย อ๋อ เหมือน แล้วคนบ้าเนี่ย กินพริกไทยเหรอ ไม่รู้อะ เกาคออีก ด่านสุดท้ายนะครับ ด่านที่9มิสเตอร์หามถี่ มีแผนที่จะ spider bite him เท้าเขาก็จมดินลงไปนะครับ นี่คืออะไรเนี่ย เขามาไหว้หินเพื่อ คือ นั่นมันคือห้องที่เขาเข้าไปนี่ โอ้ยห้องดนตรีก็มี แมงมุม แล้วก็ออกไปเลย ออกไป ออกไป ออกไปอย่างเร็ว ไป อ๋อ มันเหมือนเป็นแมงมุมที่รักของเขาไหม เอาแมงมุมที่รักของลุงไปวางไว้บนหินกระถางต้นไม้ ตอนนี้ก็วิ่งหนีเขาไปไกลๆ เขาบอกเขาจะมาแล้ว วู้ฮู้ โอ้ ต้นไม้ที่ฉันรัก ใครมันมาพังกันแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้แมงมุมชั่วใช่ไหม อ้าว เอาแมงมุมมาลูบเลย เอ้า คืออะไรเนี่ย เจอกันครับผม See you again เจอปืนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย